นับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุในระดับสมบูรณ์ กว่าร้อยละยี่สิบของจำนวนประชากรทั้งหมดมีอายุมากกว่า หกสิบ ปี และคาดการณ์ว่าผู้สูงอายุจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกปี การสร้างระบบเพื่อสร้างเสริมคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ทั้งทางด้านสุขภาพและสังคมให้กับกลุ่มผู้สูงอายุจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ เนื่องจากกลุ่มผู้สูงอายุมีความต้องการในด้านสิ่งอำนวยความสะดวกและบริการที่แตกต่างจากกลุ่มวัยเด็กและวัยทำงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งความต้องการด้านการดูแลรักษาสุขภาพที่เพิ่มมากขึ้น รวมถึงการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ อย่างไรก็ตามผู้สูงอายุเหล่านี้อาจต้องการความช่วยเหลือที่แตกต่างกัน เช่น ผู้สูงอายุช่วยตัวเองได้ ผู้สูงอายุที่ใช้รถเข็น หรือผู้สูงอายุที่ติดเตียงเป็นต้น การออกแบบพาหนะเดินทาง พัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวก รวมถึงการวางระบบบริหารจัดการโลจิสติกส์ ถือเป็นกลไกสนับสนุนให้ผู้สูงอายุดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีคุณภาพ พึ่งพาตนเองได้ และเข้าถึงระบบบริการสุขภาพได้ทั่วถึงสำหรับประชากรในทุกพื้นที่ ทั้งนี้ประเทศไทยมีหลายหน่วยงานที่ดำเนินการเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุ โดยแต่ละหน่วยงานได้มีการจัดทำมาตรการต่างๆ ที่สอดคล้องกับภารกิจที่หน่วยงานนั้นๆรับผิดชอบ ในปัจจุบันพบว่าระบบขนส่งพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อผู้สูงอายุและผู้พิการ มีข้อจำกัดด้านทรัพยากรที่ไม่เพียงพอ อีกทั้งขาดการพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อให้บริการรถขนส่งสาธารณะที่ตอบสนองความต้องการของผู้สูงอายุและผู้พิการได้ โครงการจึงมีแนวคิดในการออกแบบและพัฒนานวัตกรรม ระบบแพลตฟอร์ม เพื่อรองรับรูปแบบการเชื่อมโยงข้อมูล และการให้บริการในแบบต่างๆ เพื่อให้มีรถโดยสารและการช่วยเหลือที่เหมาะกับความต้องการของผู้สูงอายุและผู้พิการ ให้สามารถเดินทางเข้าถึงบริการสาธารณสุขไปยังสถานที่ต่างๆ ได้สะดวกไร้รอยต่อ คณะวิจัยได้ออกแบบกระบวนการทำงาน ภายใต้การใช้งานแอปพลิเคชันสำหรับระบบขนส่งผู้สูงอายุและผู้พิการ โดยแบ่งเป็น สาม ส่วนดังนี้ ส่วนที่ หนึ่ง เริ่มจากฝั่งลูกค้ากลุ่มผู้สูงอายุและผู้พิการที่ต้องการเดินทางออกจากบ้าน เพื่อไปโรงพยาบาล สถานพยาบาล สถานที่ราชการ ห้างสรรพสินค้า หรือไปยังสถานที่ต่างๆ จะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่พัฒนาขึ้น และลงทะเบียน กรอกข้อมูลส่วนตัวและเบอร์โทรศัพท์ จากนั้นเมื่อต้องการเรียกใช้บริการ จะแบ่งเป็นสองส่วนได้แก่ เรียกทันที และจองล่วงหน้า เมื่อเลือกรูปแบบการเรียกให้บริการแล้ว ผู้ใช้ต้องเลือกจุดที่ต้องการให้ไปรับและไปส่ง เลือกหน่วยงานที่ต้องการใช้บริการ ส่วนนี้มีไว้สำหรับรองรับหลายหน่วยงานในอนาคต หรือสามารถกดข้อความ Request เพิ่มเติม เช่น ต้องการอุปกรณ์เสริม หรือรถจำเป็นต้องรองรับอุปกรณ์ต่างๆได้ เช่น รถเข็น เครื่องมือช่วยคนพิการ จากนั้นกดยืนยัน ระบบจะส่งงานไปยังส่วนกลาง และพนักงานคนขับที่อยู่ในสถานะว่าง และอยู่ในบริเวณใกล้เคียง ส่วนที่สอง ส่วนของพนักงานคนขับ เมื่อเข้าสู่แอปพลิเคชัน สามารถเลือกโหมดว่าต้องการเริ่มการรับงาน เลือกโหมดออนไลน์ และถ้ายังไม่พร้อมรับงาน ให้เลือกโหมดออฟไลน์ ซึ่งระบบส่วนกลางจะไม่ส่งงานไปให้ เมื่อพนักงานขับรถเปิดโหมดออนไลน์ เมื่อมีการเรียกใช้บริการ แล้วจุดรับอยู่ใกล้บริเวณที่พนักงานขับรถจอดหรือวิ่งอยู่ ระบบจะส่งงานมาให้เพื่อพิจารณา โดยสามารถเลือกรับหรือปฏิเสธได้ ถ้าหากพนักงานตกลงรับงานก่อน ระบบจะส่งไปยังผู้โดยสารที่เรียก เพื่อเป็นการแจ้งและยืนยันว่าเรียกสำเร็จ และจากนั้นคนขับจะเดินทางมารับผู้สูงอายุ ผู้พิการตามจุดที่เลือก และระหว่างนั้นสามารถพิมพ์ข้อความรับส่งกับคนขับได้เมื่อต้องการสื่อสาร มากไปกว่านั้น ระบบสามารถดูเส้นทางและคาดการณ์เวลาในการเดินทางได้ เพื่อช่วยให้ผู้สูงอายุ ผู้พิการเตรียมตัวก่อนรถมารับ ซึ่งในระหว่างตั้งแต่กดเรียกรถมาจนกระทั่งพบกับคนขับรถ ผู้สูงอายุ ผู้พิการ สามารถกดยกเลิกได้ พร้อมระบุเหตุผล เมื่อคนขับมายังจุดรับเรียบร้อย ผู้สูงอายุ ผู้พิการ สามารถขึ้นรถและเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางที่ให้ไว้ ในกรณีนี้สามารถลงก่อน หรือแจ้งพนักงานคนขับให้ทราบว่าจะเปลี่ยนจุดหมายปลายทางได้ ระบบอนุญาตให้สามารถทำได้ ในการบันทึกข้อมูลในอดีต ระบบจะบันทึกจุดหมายที่ไปจริง และเมื่อถึงปลายทางแล้ว ผู้สูงอายุ ผู้พิการ สามารถให้คะแนนความพึงพอใจในการให้บริการของพนักงานคนขับ ผ่านแอปพลิเคชันได้ สำหรับผู้สูงอายุ ผู้พิการที่ไม่มีแอปพลิเคชัน สามารถใช้การโทรศัพท์ไปยังศูนย์ให้บริการ จะมีเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์คอยรับโทรศัพท์ และดำเนินการกดจองผ่านระบบ เพื่อกรอกข้อมูลรายละเอียดของผู้โดยสาร กรณีที่ผู้โดยสารโทรศัพท์มายังศูนย์เพื่อขอใช้บริการ โดยจะมีทั้งรูปแบบการเรียกทันที และแบบกำหนดล่วงหน้าเหมือนในแอปพลิเคชัน โดยเมื่อทำการกรอกข้อมูลและเลือกรูปแบบเรียบร้อย ระบบจะประมวลผลและคำนวณเส้นทางที่สั้นที่สุด และแสดงรายชื่อของพนักงานคนขับที่อยู่ในสถานะว่าง และอยู่บริเวณใกล้กับจุดที่เรียก ซึ่งเป็นระบบเดียวกันกับที่ใช้กับแอปพลิเคชัน และเมื่อดำเนินการจองและได้ข้อมูลคนขับเรียบร้อย จะมีเจ้าหน้าที่โทรแจ้งและยืนยันข้อมูล วันเวลา พนักงานคนขับ รายละเอียดรถเป็นต้น ระบบจะส่งงานไปยังพนักงานคนขับที่อยู่ในสถานะว่าง และอยู่บริเวณใกล้ๆ กับบริเวณจุดรับลูกค้า เมื่อถึงวันและเวลาดังกล่าว พนักงานคนขับจะไปรับผู้โดยสารตามตำแหน่งที่ระบุไว้ และมากไปกว่านั้น ระบบยังช่วยให้เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ สามารถเรียกดูงานที่ถูกสร้างไว้ล่วงหน้าได้ ติดตามความก้าวหน้าของงานแบบเรียลไทม์ และเรียกดูประวัติการให้บริการย้อนหลังได้ รวมถึงดูแดชบอร์ด รายงานผลต่างๆ ได้อีกด้วย โดยท้ายที่สุดแล้ว แพลตฟอร์มที่พัฒนาขึ้นนี้ทำหน้าที่เสมือนแพลตฟอร์มกลาง ที่พร้อมรองรับการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน เรียกใช้บริการรถรับส่งจากหน่วยงานต่างๆ ได้ เกิดการร่วมใช้ทรัพยากรเดินทางร่วมกันของระบบการจัดการโลจิสติกส์ การเดินทางผู้สูงอายุ ผู้พิการ ลดต้นทุนการเดินทาง ประหยัดพลังงานเชื้อเพลิง ค่าใช้จ่าย ตอบโจทย์ความต้องการในอนาคต และรองรับการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุในประเทศไทย อีกทั้งยังเพิ่มโอกาสให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการได้ออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านได้มากขึ้นอีกด้วย